ว่าแล้วว่าแล้ว ว่าแล้วว่าแล้ว งานชอบงานชอบ เดี๋ยวฉันทำเอง เธอไปทำอันอื่น นี่นะคะ เพื่อนๆนุ่น ทำไมยายถึงบ่น เหลือเวลาอีก เอ่อ เกือบสี่อาทิตย์อะ สี่ เกือบสี่อาทิตย์อะ ยายก็อยากเก็บเอาไว้เนาะ ทั้งพริกทั้งมะเขือ นั่นๆดู ทำไมยายถึงบ่น ถ้ายายมาช้านะ เขาก็ถอนทิ้งหมดแหละ ไอ้มะเขือเทศ นั่นกำลังตัดต้นออก เห็นไหม เนี่ยพวกนี้ยายก็ ไม่อยากจะพูด เหมือนพริกยายนั่นแหละ ยายก็เออ อยากเอาไว้ให้มันแดงเพิ่มหน่อย แต่เขานะ อยากทำให้มันเสร็จเสร็จไวๆ ให้มันเสร็จไป มาแล้ว มาแล้ว คิดว่านะ เนี่ย เห็นไหม ไปไหนแล้วอะ คิดว่านะ คิดว่าเขาจะตัดทิ้ง นั่น เห็นไหมล่ะ กำลังเริ่ม เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมล่ะ ไปเอามีด คิดว่าเมื่อกี้เขานี่ ฉันเห็นมีดมา มีดมันไม่ มีดมันไม่คม ดูดิ จะตัดทิ้งหมดเลยเนี่ย ดู ดูมันยังเหลือ เชื่อเหอะ อันนี้ยายมาเห็น แต่ก็ขี้เกียจพูด เขาอยากทำให้มันเสร็จ แต่จริงๆเวลามันเหลืออีกตั้งสี่เกือบสี่อาทิตย์นะ ก็น่าจะเอาไว้อย่างนี้ ไม่หรอก น่าเสียดายเนาะเพื่อนๆ คิดว่านะ คอยดูนะ ยายจะไม่พูด คอยดูนะ จริงหรือไม่จริงอย่างที่ยายเดาไว้ ดูดิอากาศดี ข้างบ้านเขาตัดหญ้า อุ้ยกระเทียมใหญ่ นี่ เพื่อน <laughs> ดูดิ ขึ้นแล้วนี่ ไม่ได้มาแค่แป๊บเดียวเอง ตั้งแต่ปลูก <laughs> ขุดขุดถมถมไว้ โอ้ย เดี๋ยวยายไปเอาปุ๋ยมาใส่หน่อย นี่ ขุดขุดถมถมทิ้งไว้ แม่ มาเก็บหัวผัก ไอ้หัวดอกไม้ แล้วก็เดี๋ยวจะ เอ่อ นี่เก็บหัวนี่ เอาลงห้องใต้ดิน อุ้ย อากาศเย็น ได้ยินเสียงว่าตัดหญ้ากันเพียบเลย อ่ะ เดี๋ยวเอามั่ง อ่ะ ฉันเอามั่งนู่น เอาที่ตัดมาแล้ว ฉันจะเอามั่ง <laughs> นั่น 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 เหมือนไอ้นั่นเลยนะ เหมือนมันฝรั่งเลย เคาะดินออกหน่อย มันหนัก อืม เห็นไหม ว่าแล้วว่าแล้ว ว่าแล้วว่าแล้ว เผลอไม่ได้ <laughs> เผลอไม่ได้ ดูดิ ดีนะมาทันยายเลยบอกว่า เอาเอาพอมาแค่ตรงนี้เด้อ เอาทิ้งไปทางนู้น ยายว่าเงี้ยเอาไว้ครึ่งนึง <laughs> ยายว่าเงี้ยเพราะว่าทางนี้ดูดิ เหลือเต็มเลย ยายบอกเขาเมื่อกี้อืม คอยดูจะเชื่อยายหรือเปล่า นี่นะคะ เฮ้ยเขาบอกแล้วเขาบอกว่าเออเอาไว้แค่นั้นก็ได้เขาว่าเงี้ย <laughs> ยายแกเลยบอกว่าปกติก็จะรื้อเก็บไอ้ไอ้นั่นนะจะรื้อเก็บ ไอ้ เขาเรียกว่าอะไร ค้างที่มะเขือเทศ เอ่อไอ้นั่นนะยายบอกไม่ต้องรื้อเก็บหรอกปีนี้เอาไว้อย่างนั้นแหละเออ มะเขือเทศเอาไว้งั้นแหละค้างก็เอาไว้งั้นแหละปีหน้าจะได้ไม่ต้องมาไอ้นั่นอีกยายบอกเขาเออ อยากจะร้องไห้ ถอนทิ้งแล้วจ้า Litt lassen dir, oder?
Kannst du da was verfault, verfault, wenn es nicht verfault, ist doch egal. Das wird mit dem Kohlrabi.
Was denn?
Lass.
Was wird mit dem?
ไว้ nächstes Jahr kann ich bitte
Was wird mit dem?
Wo?
Komisches Zeug. Kaputt, okay.
Weil nächstes Jahr kann ich diese kannst du oben sauber den Nähe drauf. Nächstes Jahr Pflanzen Gemüse, ein Blätter, Blüten. Von, von hier. Kannst du daneben oder hoch hier, kein Problem.
Da ist bloß das Problem, wenn wir dann fräsen. Dann ist es.
Ja, fressen und weg.
Hä?
Eh, eh, fressen und weg.
Okay.
Weil wir essen Frühjahr. Weil dieses Jahr keine Raps. Wo Raps? Wo? Vergessen dieses Jahr. Raps, Raps. งานชอบงานชอบ เดี๋ยวฉันทำเอง เธอไปทำอันอื่น <laughs> งานชอบ งานชอบพี่หมื่นเลยแหละ เนี่ยรื้อ <laughs> เขาบอกให้ยายไปรื้อ เขาบอกให้ยายไปรื้ออะไร อะไรนะ ของของ ของไอ้นั่นน่ะ โป้เน่นน่ะ ถั่วถั่ว เขาบอกให้ยายไปรื้อ ไอ้นั่นถั่ว เดี๋ยวเขาทำเองอันนี้ กำลังออกดอกเพื่อนๆถ้าเมืองไทยเรานะก็ได้กินอยู่นะ อันนี้มันมันหนาวแล้ว มันหนาวแล้ว ไม่ได้กินนะ ปีที่แล้วยายไม่ได้รื้อ รอรื้อปีหน้า เดี๋ยวปีนี้จะรื้อเลย รื้อทิ้งหมดเลยนะเดี๋ยวปีหน้ายายซื้อใหม่ ยากมากเลยเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย เสื้อแบบ เชือกใหญ่ๆมา นี่ตอนนี้เหลือแต่พริกยายนะคะ ยายบอกไม่ต้องทำอะไรนะพริกยาย เออ พริกไม่ได้เลยไม่กล้าเลยนะพริก <laughs> คนอื่นเขาเก็บหมดแล้วมาลัยเก็บหมดแล้วเขารื้อออกเขาถอนทิ้งแล้วยายไม่ถอนทิ้งยายเอาไว้ปีหน้าเลยอย่างนี้เลยรอถอนปีหน้า แต่ยายจะเก็บเก็บแดงอีกรอบนึง แล้วก็ ขาวเอ้ยเขียวเดี๋ยวยายจะไปทำพริกขี้กาเนาะ นี่ มันก็เริ่มแดงมาให้เราได้เก็บอีกเพราะอากาศร้อนๆนิดนึงเดี๋ยวยายจะเก็บอีกรอบหนึ่ง ไปเดี๋ยวไปตัดหน่อไม้ฝรั่งก่อน พี่เมินก็บอกเออ ฉันเอาไว้ให้เธอตัดเผื่อเธอจะตัดถ่ายคลิปขออย่างเงี้ย <laughs> ไอ้หน่อไม้ฝรั่งอะนะ ตะไคร้ยายก็ปิดไว้อย่างนี้แหละ ต้นหน่อไม้ฝรั่งยายตัดแล้วเดี๋ยวยายจะขนมา ปิดกล้วยยาย ตรงนี้ก็นี่ไงแฟนยายเอาขี้กระต่ายขี้ ไก่มาโรยแล้วเนี่ย รื้อเล้าไก่รื้อเล้าไก่แล้วก็เอาไก่เอาขี้เหียมา เดี๋ยวยายจะ แต่ว่ายายจะถางมันก็เหนียวเกินดินเนี่ย จะเอามาโรยโรยสตรอเบอรี่ไว้ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาเนี่ยมันก็เริ่มเป็นโรคแล้วเนี่ยเพื่อนๆเนี่ย อันนี้กิ่งมันหักตั้งนานแล้วดูมัน มันไม่ยอมร่วงไปไหนนี่ กิ่งหัก หวานหวานสตรอเบอรี่มะเขือเทศตอนนี้หวานหวาน มา